ขอเชิญรวมบุญฉลองวัดห้วยลึก วัดห้วยลึกนี่ครบสามร้อยเก้าสิบปีฟังเทศนามหาชาติรวมทอดพระป่าสามัคคีเจ็ดถึงเก้ากรกฎานี้เชิญพี่น้องรวมบุญ
ขอเชิญร่วมงานบุญฉลองวัดห้วยลึกสามร้อยเก้าสิบปีฟังเทศนามหาชาติและทอดพระป่าสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดห้วยลึกหมู่ที่หนึ่งตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ในระหว่างวันศุกร์ที่เจ็ดถึงวันอาทิตย์ที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลสามร้อยเก้าสิบปี
งานบุญยิ่งใหญ่จัดให้สามวันและหน้าเจ็ดแปดเก้ากรกฎาคมนี้โปรดอย่าพลาดมีพิธีไหว้ครูเทศนามหาชาติแล้วกลางคืนไม่ขาดเวียนครกนั่งตะลุงให้ชมฟรีแล้วพี่น้องเฮ้อ
วัดห้วยลึกตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูนสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล่วงเลยมาแล้วถึงสามร้อยเก้าสิบปีคณะพุทธบริษัทเห็นพ้องต้องกันที่จะได้ทำบุญฉลองวัดเพื่อจัดหาทุนดำเนินการก่อสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลโดยกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันศุกร์ที่เจ็ดวันเสาร์ที่แปดวันอาทิตย์ที่เก้ากรกฎาคมนี้มาร่วมบุญกับพิธีมหามงคลต่างๆและฟังเทศนามหาชาติและในคืนวันศุกร์ที่เจ็ดวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมชมฟรีกับมหรสพการแสดงดนตรีเวียนครกหนังตะลุงสามวันสองคืนตื่นตาตื่นใจกับงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ฉลองวัดห้วยลึกสามร้อยเก้าสิบปีณวัดห้วยลึกตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูน เจ็ดถึงเก้ากรกฎาคมนี้กรกฎาคมนี้
วัดห้วยลึกสร้างแต่ดึกดำบรรพ์ต้องรวมบูรณากันในทุกๆด้านตั้งอยู่ตำบลดอนทรายอำเภอปากยูนนี่นั้นมาบอกบุญครั้งสำคัญงานฉลองวัดห้วยลึกครบสามร้อยเก้าสิบปี
งานบุญครั้งยิ่งใหญ่และสำคัญฉลองวัดห้วยลึกสามร้อยเก้าสิบปี เจ็ดถึงเก้ากรกฎาคมโดยมีกำหนดการดังนี้วันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคม เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีไหว้ครูบูรพาจารย์เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน สิบสามนาฬิกาเริ่มเทศนามหาชาติบรรต้นบรรปลายและร่วมสนุกกับภาคกลางคืนของวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมกับรำวงเวียนครกย้อนยุคสนุกแน่นอนแน่นอนวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคม แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ฟังเทศนามหาชาติกันต่างๆภาคกลางคืน สิบเก้านาฬิกาชมหนังตะลุงอ้ายลูกหมีสิบครูโชติครูโชติวันอาทิตย์ที่เก้ากรกฎาคม สิบนาฬิกาทำบุญตักบาตรอุทิศอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยลึกและผู้มีอุปการะคุณต่อวัด สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีตรวจน้ำรับพรเสร็จพิธีเสร็จพิธีเสร็จพิธี ในการนี้ท่านสามารถร่วมบุญแบบออนไลน์ได้โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารออมสินเลขบัญชี ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด อีกครั้งธนาคารออมสินเลขบัญชี ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ชื่อบัญชีวัดห้วยลึกวัดห้วยลึก
งานบุญครั้งนี้เพื่อสมทบทุนปัจจัยและก็เพื่อนำไปสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลวันที่เจ็ดถึงเก้ามาเสริมบารมีมงคลฟังเทศนามหาชาติรวมทอดพระป่าสามัคคีที่วัดห้วยลึกเออ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมร่วมบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ฉลองวัดห้วยลึกสามร้อยเก้าสิบปีสามร้อยเก้าสิบปี ร่วมฟังเทศนามหาชาติทอดพระป่าสามัคคีเพื่อนำปัจจัยสมทบทุนสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลณวัดห้วยลึกตำบลดอนทรายอำเภอปากพยูนสามวันสองคืนตื่นตาตื่นใจทุกค่ำคืนมีมหรสพชมฟรีคืนวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมชมและสนุกกับรำวงเวียนครกย้อนยุคคืนวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมชมหนังตะลุงอ้ายลูกหมีศิษย์ครูโชติและร่วมบุญมาเชิญร่วมศรัทธาโดยทั่วถึงทั่วหน้ากันทั่วหน้ากัน
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ทุกท่านที่รวมศรัทธามีอายุวันนาละสุขภาลาธนาคารสมบัติไม่เจ็บไม่จนมีโชคลาภรวยรวยทุกท่านทุกคนละพี่น้องเฮ้อ
ปัญจมาเรชิโนนาโถ อัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง
นิ้วพระนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ปีนี้ท่านมีนัดไปที่วัดกันวันไหน ญาติมิตรรวมจิตใจ บอกคุณไปทั่วถึงกัน วัดเล็กหรือวัด